สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ปั้นเพจนะครับ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ยินข่าว ต่างๆ นานามากมายเกี่ยวกับการที่จะจัดตั้งฟุตบอลเยาวชนยูทลีก ตั้งแต่ ยู สิบสอง ยู สิบสี่ ยู สิบหก ยู สิบแปด นะครับ ว่าจะมีได้หรือว่ามีไม่ได้กันแน่ และเราก็ไป ยกตัวอย่าง ลีกญี่ปุ่นมาลีกเกาหลีมานะครับ เพราะว่าเขา มีศักยภาพเพียงพอที่จะ จัดการแข่งขันเยาวชนยูทลีกได้ แต่ในไทยเรา มันไม่มีศักยภาพเพียงพอแบบเขาครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าวันก่อนผมดู คุณต๊อบปวินพิรมภักดีนะครับจำชื่อเล่นผิดขออภัยด้วยนะครับ ท่านก็พูดเชิงแบบว่า อา อาจจะตั้งยูทลีกไม่ได้ อาจจะไม่มีนะครับ อันนี้ผมผม ผมมองมุมมองจากคำพูดนะครับก็ซึ่งท่านไม่ได้พูดตรงๆหรอกครับว่าจะจัดตั้งไม่ได้หรือว่าจะจัดตั้งได้นะครับ แต่ผม มองจากคำพูดของท่านเพราะท่านบอกว่า เอ่อ การจัดการแข่งขันใดที่เราลงทุนไปแล้วใส่เงินลงไปแล้ว แล้วไม่มีเงินตอบรับกลับมา เราจะไม่ทำ มันหมายถึงอะไรครับมันหมายถึงว่าขนาดว่าคนรวยระดับคุณต๊อปพูดแบบเนี้ยนะครับ ว่าจะไม่มีเงินจัด ซึ่งมันจัดไปแล้วจะไม่มีเงินกลับมาหาลีกอย่างนี้นะครับโอ้โหแล้วคนจนอย่างผมจะอยู่ยังไงล่ะครับคุณผู้ชม นะครับ เนี่ยแหละมันเป็นปัญหาที่ว่าจะเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ครับว่า ประเทศไทยเราตกลงมันจะมีเยาวชนยูทลีก นะครับบอลเยาวชนเพื่อพัฒนาเด็กพัฒนากีฬาเยาวชน พัฒนาศักยภาพของนักเตะไทยเราเนี่ย มันจะมีได้หรือไม่ได้ นะครับ เพราะว่าเราไม่มีเงินพอ เราไม่มีเงินมากมากพอที่จะมาทำจัดการแข่งขันตรงนี้ นะครับ แต่ไม่ต้องเป็นกังวลไปครับคุณผู้ชมเพราะว่า เมื่อคืนนี้ครับผมเกิดผุดไอเดียขึ้นมาแบบอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ต้องใช้เงินเยอะเลยครับคุณผู้ชมในการพัฒนาบอลเด็ก แล้วก็พัฒนาอย่างมีศักยภาพด้วยนะครับ แล้วก็พัฒนาอย่าง เป็นถ้าเปรียบเทียบก็เป็น เอ่อ ไก่ป่าอ่า ครับไก่ป่าไก่ชนบท ซึ่งข้อดีของไก่ป่านะครับใครเคยได้กินเนื้อไก่ป่าไก่ชนบทไก่บ้านนอก เนื้อเนื้อเหนียวเนื้อแน่นเนื้อนุ่ม ซึ่งตรงเนี้ย เราจะไปหวังไม่ได้แล้วกับไก่ฟาร์มไก่เลี้ยงนะครับเพราะว่า ศักยภาพภาครัฐมีไม่เพียงพอที่จะ นำเม็ดเงินมาตรงนี้มาพัฒนาฟุตบอลไทยเรานะครับผม แต่ว่าเราจะต้องโตด้วยตัวเองนะครับ คือเป็นไก่ป่าเลี้ยงแบบไก่ป่า นั่นก็คืออะไรนั่นก็คือ ให้ทุกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ จัดตั้งลีกที่ชื่อว่าฟังดีๆนะครับคุณผู้ชม ชื่อว่าลีก เลี้ยงหลบสามแล้วยิง จุดจุดจุดลีก อ๋อ ดีไหมฮะ จุดจุดจุดลีกหมายความว่าสปอนเซอร์ในจังหวัดนั้นๆน่ะ จะ สนับสนุนเม็ดเงิน ในการแข่งขันในการจัดแข่งขันลีกในจังหวัดของท่าน จังหวัดเดียวนะฮะ ทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจังหวัดของท่านอย่างเช่น เลี้ยงหลบสาม แล้วยิง โตโยต้าลีกอย่างนี้นะครับ เลี้ยงหลบสามแล้วยิง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบลีกอันนี้ขอยกตัวอย่างนะครับ เลี้ยงหลบสามแล้วยิง มังกรฟ้าลีกอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมอันนี้ยกยกตัวอย่างชื่อลีกนะฮะชื่อลีก ขอให้ มีผู้เล่นที่เป็นเด็กเยาวชนตั้งแต่อายุหกขวบถึงสิบห้าขวบ มารวมทีมกัน นะครับ รับสมัครเข้ามา จะกี่คนก็ได้นะครับไม่จำกัดไม่จำกัดนะครับ แล้วนำมาแข่งขันกันสิบเอ็ดคนนะครับ ถ้าไม่ครบสิบเอ็ดคนล่ะทำยังไง แข่งขันได้ครับทีมไหนไม่พอสิบเอ็ดคน ทีมสมมุติว่าทีมก มี มาแข่งแค่หกคนในสัปดาห์นั้นนะ แต่ทีมขอมาแข่ง สิบ สิบห้าคนนะครับ สิบห้าคน เราก็จะต้องแบ่งทีมขอเนี่ย นะเอามาใส่ในทีมก อ่านำมาใส่ในทีมกให้มันครบ สิบเอ็ดคน อันนี้เป็นแนวทางที่หนึ่ง แนวทางที่สองคือไม่ต้องเอาทีมขอมาใส่ในทีมก ให้ทีมกแข่งนั่นแหละหกคนเจอกับสิบเอ็ดคนครับ อ่าเป็นไงครับ เห็นภาพไหมฮะ เพราะว่าทีม ทีมทีมกอคนไม่ครบเองนะครับช่วยไม่ได้นี่ช่วยไม่ได้ นะครับแล้วก็นำมาแข่งขันกันนะครับ รับสมัครหนึ่งจังหวัดจะมีกี่ทีมก็ได้นะครับให้เป็นตั้งเป็นลีกขึ้นมา สมมติว่าจังหวัดท่าน มียี่สิบทีม นะครับ เงินรางวัลชนะเลิศในฟุตบอล เลี้ยงหลบสามแล้วยิง โตโยต้าลีก นะครับเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทสำหรับชนะเลิศ เป็นไงครับไอเดียเจ๋งไหมฮะ ไอเดียเจ๋งนะ ฟุตบอลเด็กนะครับตั้งแต่อายุหกถึงสิบห้าปี จะรวมเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะครับ รวมทีมกันมานะครับแล้วมาแข่งกันตั้งชื่อทีมกันเอง นะครับเราไม่เก็บค่าใช้จ่าย แต่ว่าเราจะมีการลงทะเบียนไว้ในทีมที่ได้รับการชนะเลิศครับ ได้รับการชนะเลิศแล้วลงทะเบียนกับ เอฟ เอ Thailand เพื่อที่ว่า เอฟ เอ Thailand สมาคมฟุตบอลเนี่ยจะติดตามผลงานของนักเตะที่ได้แชมป์ ในจังหวัดของท่าน ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด นี่ดีไหมฮะ เนี่ยเริ่มโตแล้วนะฮะเติบโตแล้วนะ แล้วผู้ชนะเลิศล่ะ จะไปต่อยอดได้ยังไงต่อ อ่า อันนี้น่าคิดนะครับ อันนี้น่าคิด เราจะเอาจังหวัดที่ผู้ชนะเลิศแชมป์ของแต่ละจังหวัด นะครับ โดยสมัครใจนะครับ ให้มาฝึกฟุตบอลกับสมาคมฟุตบอลครับ โดยมีประธานเทคนิคนะครับ คือท่านเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน หรือว่าท่านอาจารย์หลังชาญวิทย์ผลชีวิน เป็นคนที่หาจัดหาโค้ช มาสอน เด็กๆกลุ่มนี้ครับ ในการชนะเลิศของฟุตบอลลีกของจังหวัดของท่าน เห็นไหมฮะ ไอเดียเจ๋งไหม ฟังดูแล้วดีนะครับ ดูดีเลยครับ โดยการฝึกนะครับ เราจะ ก๊อปปี้จาก ลิโอเนลเมสซี่ ผสมกับคริสเตียโนโรนัลโด มาสอนให้กับเด็กครับ นะ เห็นไหมฮะ เจ๋งไหม ทีนี้ทักษะของนักฟุตบอลไทยเรา จะเทียบเท่าลิโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดมาฟิวชั่นมารวมร่างกัน และนักเตะไทยเราจะเก่งกว่า สองคนนี้อีกด้วยครับ โอ้โห อย่างเงี้ยเจ๋งนะครับ เจ๋งเลยอย่างเงี้ยครับ โดยคุณมาดามแป้งนะครับ ใช้งบตรงเนี้ยนะครับ ไม่ถึงสิบล้านนะฮะ ในการพัฒนาบอลเด็กตรงเนี้ย ยูทลีกจัดไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ไม่มีปัญหานะครับ เราจัดแบบพอเพียง เราจัดแบบไม่มีเงิน แต่ว่าเราเล่นเก่ง กว่าญี่ปุ่นเกาหลีใต้ได้ครับ เราสามารถเอาชนะเขาได้อ้าวแล้วมันจะชนะเขายังไงล่ะครับ ก็รูปแบบ Thailand Way ครับ ถามว่าตอนเนี้ย เมื่อเรารวมทีมกันมา เอาทีมที่ชนะเลิศนะครับ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ย มารวมกันอยู่ในโรงเรียนเดียวกันละนะครับ อยู่ใน